สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆครั้งที่เข้ามาดูนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้นะคะ เราก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะเราต้องมีความสุขกับตัวเอง แล้วคนนี้ใช่จริงๆ เขารอคุณอยู่เช่นกันนะคะ เมื่อไหร่ที่ energy มันไม่ปลดปล่อยออกไปนะคะ มันก็จะยึดติดแต่สิ่งเดิมๆนะคะ สิ่งใหม่ๆก็จะไม่ได้เข้ามานะคะ ทุกคน โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ จะมาดูซิว่าคำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับสามไพ่ Oracle Card ค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ อือหือ ทุกคนออกมาแล้วนะคะ หนึ่งไม้เท้าแน่นอนค่ะนะคะ จะได้เริ่มต้นกับ passion ใหม่ๆนะคะ ที่เป็นดั่งไฟที่มันลุกโชนมากๆเลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับว่ารอคอยสิ่งนี้มานานแสนนานมากๆเลยนะคะ เป็น passion ล้วนๆ การคิดจะเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่มันออกมาจากพลังนะคะ จิตใจด้วย ด้วยแรงอธิษฐานที่มันเกิดขึ้นจริงๆ จับและสัมผัสจับต้องได้จริงๆนะคะ อย่างที่เป็น เอ่อ ความลุกโชนนะคะ หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะคะ คำอธิษฐานของคุณ ที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ค่ะ โอ้โห คุณจะได้โชคดีเรื่องของการเงินนะคะ เก้าดาบ เอ๊ะ เก้าดาบ ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกคนนะ คุณจะมีโชคดีได้รับของขวัญ ได้รับการดูแลการ offer เริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่จะดีขึ้น อะไรที่มันฝัน อะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ฝันร้ายอะไรก็ตามแต่มันจบไป มันจะเป็นอะไรที่ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะทุกคน สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ อัศวินถ้วยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครคนใดคนหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาจีบคุณนะ คนคนนั้นเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนถ้าอายุมากกว่าคุณก็จะมีความเป็นเด็กขี้เล่น อ่อนกว่าวัยสมวัยดูแต่งตัวทันสมัย หรืออาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเด็กถือถ้วย คนคนนี้ทันสมัยมากๆ น่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อัศวินถ้วยคือการเข้ามาจีบนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้เริ่มความสัมพันธ์แบบที่มัน มันเป็น passion ของความตั้งอกตั้งใจของความที่มันลุกโชนภายในจิตใจ หนึ่งเหรียญ การขอโทษ การ offer ดูแล การให้ของขวัญนะคะ แล้วก็มีโชคดีเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เก้าดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นอะไรที่ เหมือนกับเขารอคอยโอกาสเข้ามาจีบคุณนะคะ เก้าดาบมันเป็นอารมณ์ของคนที่คิดมาก คิดเยอะ ความลังเล ความประหม่า ความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะได้เจอกับเขาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ห่างกันไป หรือถ้าคุณยังไม่เจออะไร อันนี้ก็หมายถึงตัวตนของคุณค่ะ เก้าดาบ นอนไม่หลับ คิดมาก วิตกกังวล หรือว่าอะไรมากเกินไป ความกังวล เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ต้องรีบกับความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ให้มันโฟลว์ แล้วมันมีความสุขไปในทุกๆวัน คุณจะโดนจีบแน่นอนค่ะ คนกองที่ หนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคือความรัก การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คุณจะเจอใครเข้ามาจีบคุณ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ การขอโทษ offer ดูแลพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ แล้วก็เป็น passion ของธาตุไฟด้วยนะคะ ที่แบบ เวลาที่ได้เริ่มต้นหรือว่าได้รู้จักกัน มันจะเป็นดั่งไฟที่มันลุกโชน ความเร่าร้อน เป็น passion ที่แบบว่า หืม ต้องการมากๆเลย ต้องทำให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอารมณ์นั้น แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริง อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง จับต้องได้จริงๆนะคะ เป็นโอกาสจริงๆที่คนคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของการเริ่มต้นของความรักนะคะ การจีบแบบ เริ่มต้นจีบแล้วอะ เริ่มต้นแบบที่จะจีบกันเป็นอะไรที่จีบกันแล้ว ไม่ใช่แบบการเรียนรู้ การคุยคุยกันแบบนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ จีบเป็นความรัก ความหวาน อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดแล้วก็รอคอยใครเข้ามา คุณจะเจอคนที่เขา friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเป็นผู้นำ ดูทันสมัย แล้วก็ยังแต่งตัวดีมากๆ อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปเป็น passion ของธาตุไฟ หรือว่าธาตุน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญความโชคดี ดีจังเลยนะคะทุกคน ความโชคดีเรื่องของการเงินนะคะ การได้รับของขวัญ การขอโทษ หรือเขาคนนี้รอคอยการเข้ามาจีบคุณด้วยการขอโทษ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นโอกาสของการที่ได้เจอแล้ว แล้วก็รอคอยการกลับมาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง การพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้ายังไม่เจอค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ Oracle Card คุณได้ Life Purpose ค่ะ เป้าหมายแห่งชีวิต เรามีเป้าหมายใช่ไหมคะ ทุกคนมีเป้าหมายอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้น จงใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด พลังงานดีๆ มีเป้าหมายไว้แล้วเราก็อยู่กับพลังงานที่ดีๆในการขับเคลื่อนนะคะ เป็นกระบวนการในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน แล้ววันนั้นเป้าหมายของคุณนะคะ มันจะไปอยู่ตรงที่ วันแล้วก็เวลาที่เหมาะสมทุกอย่างที่มันลงตัวนะคะ เรามาดูขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบค่ะ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ คำที่คุณอธิษฐานนะคะ ไว้อยู่ในใจว่าต้องการที่จะเจอคนรักหรือใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเริ่มต้นที่จะจีบพัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เอาคำอธิษฐานของคุณนะ เพราะฉะนั้นกำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ค่ะ ได้เริ่มต้นดั่งไฟลุกโชนที่มันเร่าร้อนกับการได้รับโชคดีนะคะ แล้วก็การได้ของขวัญได้อะไรเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาจีบคุณแบบ รักแล้วก็โรแมนติกมากๆ Success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ คนกองที่หนึ่ง ไพ่สวยงามมากๆจริงๆค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน คนกองที่หนึ่ง ขอให้ทุกคนกองที่หนึ่งมีความ มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราค่ะ วันนี้คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สอง คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะ เป็นจริงในเร็ววันนี้นะคะ ของคนกองที่สองค่ะ คำอธิษฐาน แปดดาบ อืม Hermit นะคะ สองถ้วย ว้าว สวยงามมากๆทุกคน ไพ่หล่นออกมาแบบว่า หล่นออกมาเองเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณเจอกับใครบางคนเนาะ คุณจะได้เหมือนกับใครบางคนรอคอยการเข้ามาในชีวิตของคุณมากๆเลย The Tower สองถ้วย แล้วก็หนึ่งดาบค่ะทุกคน ไพ่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้น มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณ สองถ้วย Two of Cups นะคะ แตกต่างกันเรื่องของอายุทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา แต่มีความ ลงตัวมีความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งกินใจกันมากๆเลยนะคะ รักแท้ทางจิตวิญญาณก็ได้ ทวินเฟลมก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาคนนี้ยึดมั่นยึดติดที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็ติดต่อสื่อสารพูดคุย เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดการติดต่อสื่อสารอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้น เพราะว่าเป็น The Tower The Tower หมายถึงกระทันหันแล้วก็รวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นพร้อมคู่กับหนึ่งดาบคือการได้ติดต่อการสื่อสารนะคะ คุณอาจจะรับเมสเสจจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว นะคะ วันที่คุณยุ่งมากๆ วันที่คุณไม่ได้โฟกัส เอ่อ อะไรกับใครนะคะ ที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้จะเข้ามาพูดคุยกับคุณติดต่อสื่อสารแล้วก็เคลียร์ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความกระจ่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแก่วิชานะคะ เป็นคนที่ เหมือนกับว่าคุณเจอเขาแล้ว แล้วมีการนิ่งๆเงียบๆกันออกไปนะคะ Hermit ต่างคนต่างปิดโหมดซึ่งกันและกันอะไรแบบประมาณนี้ เขาได้คิด เขาอะเหมือนกับว่าเขาติดอยู่กับอะไรกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพบเจอคุณเดินทางมาหาคุณได้นะตอนนี้นะคะ แปดดาบเป็นการ ติด กับสถานการณ์หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ได้ หรือแปดดาบก็คือยึดติดยึดเหนี่ยวความต้องการที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ Two of Cups เป็นการได้เหมือนกับว่าคุยกันปรับความเข้าใจการนัดดินเนอร์นัดทานข้าวแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะคะ Hermit ก็คือคนที่คุณกับเขาถอยกันไปนิ่งๆกันไปต่างอยู่ในโหมดของตัวเองนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่าถ้าเราได้อยู่กับตัวเองนะคะ เราจะรู้สึกว่าได้ คิด นะคะ เรื่องของการกระทำคำพูดสิ่งต่างๆที่ผ่านมาได้แล้ว เหมือนกับคนที่นิ่งๆกับคุณตอนนี้ หรือว่ากับคนที่คุณกับเขามีอุปสรรคกันนะคะ เขาจากที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้น หรืออีกในหนึ่งก็ตาม คุณอาจจะจบอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วนะคะ กับใครที่ไม่ได้รอใคร จบ กับใครบางคนมา แล้วก็อยู่คนเดียว ปิดโหมดคนเดียวนะคะ อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง คุณปิดโหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความเจ็บเสียใจนั้นจบไปลงแล้ว แต่สองถ้วยคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามค่ะ อายุที่แตกกันต่างๆ แตกต่างกันเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ The Tower อาจจะได้พบเจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าอาจจะได้คุยกันออนไลน์นะคะ การติดต่อสื่อสารคุยกันออนไลน์ แล้วก็แบบ เอ่อ ได้นัดมาเจอกัน แล้วก็ได้นัดเดทกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันตกหลุมรักกันอย่างกระทันหัน หรือว่ามันเข้ากันได้ดี มีเคมีที่เข้ากัน แล้วก็ศีลเสมอกัน อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นได้สองแบบเนาะ กับเจอแล้ว แล้วก็ยังไม่เจอ หรือใครที่อยู่บนพื้นฐาน Twin Flame ค่ะ เหมือนกับว่าเขาก็อยากสื่อพลังให้คุณรู้เหมือนกัน ว่าเขาอยากเข้ามาพบเจอกับคุณปรับความเข้าใจ แล้วก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความชัดเจน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิด เอ่อ The Tower เกิด อะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ การได้คุยกันอย่างกระทันหัน หรือว่าการได้รับข้อความนะคะ จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันนะคะ Two of Cups ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าในความรู้สึกของคุณคิดว่าได้เจอกับคนคนนี้แล้ว หรืออะไรที่ว่าได้ยึดติดกับ เอ่อ คนคนนั้นเขายังรู้สึกว่ายังคงต้องการกลับมาเจอกับคุณแล้วก็เคลียร์นะคะ และก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ Twin Flame เนาะ รักแท้เขาก็สื่อพลังงานมาถึง คนที่อยู่บนพื้นฐานของ รักแท้ทางจิตวิญญาณนะคะ เดี๋ยวขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบค่ะ Get more information นะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็ตามแบบบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้ ใช้การเรียนรู้นะคะ ใช้การเรียนรู้การอยู่คนเดียว การมีสติ การสงบนิ่ง มีสมาธิกับตัวเอง มันเราจะได้ข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆมากมาย บางทีสิ่งที่ผ่านมาการกระทำคำพูด มันทำมันรวดเร็วเกินไป มันทำให้เราไม่ได้คิด พอได้อยู่กับตัวเอง ได้นิ่ง ได้มีสติ มันจะได้คิดได้ว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่อะไรเป็นไปได้หรือไม่ได้ในทิศทางใดนะคะ เพราะฉะนั้น Oracle Card Letting go นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ปลดปล่อยให้มัน flow ไปกับกาลเวลาแล้วก็ความรู้สึกของเรา เพราะอะไรที่ใช่มันจะไปลงตัวในวันที่ใช่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ทุกคนนะ Release อะไรที่มันรู้สึกว่าโฟกัส แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่ากังวลใจมากไป Release มันออกไปนะคะ ปลดปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้ค่ะ คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเกิดที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้นะคะ การได้ปรับความเข้าใจพูดคุย ติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้น เหมือนกับว่าเขาเข้ามาอาจจะได้คุยกันกระจ่างมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอีก step หนึ่ง เพราะว่ามันจะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ เพราะว่าขึ้นเป็น Two of Cups นะคะ ก็คือสองถ้วยเป็นคู่รักกันนั่นเอง สามารถพัฒนาต่อได้เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นให้เพิ่มขึ้นนะคะ คนกองที่สอง ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เจอรักแท้เร็วๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ เอ้ยไม่ใช่กองที่สามนะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่า คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ เป็นอย่างไร มาดูสิคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม คำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ เป็นอย่างไรคะ คนกองที่สาม The Moon การรอคอยอย่างคิดถึงของใครสักคนหนึ่ง The High Priestess คำอธิษฐาน สองไม้เท้าของคนแดนไกลนะคะ เด็กถือไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Lovers ว้าว สวยจังเลยนะคะ กำลังลุ้นอยู่นะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนแดนไกลจากคุณเลย คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ whatever นะคะ คนแดนไกลคนนี้สองไม้เท้า คนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เป็น passion ของธาตุไฟนะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุที่แตกต่างกัน ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือยังไงก็ตาม เพราะ The Lovers เป็นดั่งพรหมลิขิตและโชคชะตานะคะ ที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน นะคะ แน่นอนความรักหรือว่ารักแท้คนคนนั้นที่เป็นแดนไกลจากคุณนะคะ ที่เป็นความรักเป็นรักแท้ที่ไม่มีพรมแดน The Moon เขามีความคิดถึงคุณมากๆ หรือเขามีความต้องการเรียกร้องที่จะเจอความรักที่เป็นรักแท้ที่ใช่จริงๆ The High Priestess คุณกับเขามีเสน่ห์ลึกลับแล้วก็น่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็สองไม้เท้าคนแดนไกลคนนี้จะมีความรู้สึกว่าเขาจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะทำให้คุณได้มองเห็นอนาคตระหว่างคุณกับเขา เด็กถือไม้เท้า passion ของการเริ่มต้นแบบคู่รัก นะคะ เหมือนกับว่าเด็กถือไม้เท้าเป็น passion ที่ฉันต้องการเหลือเกิน ฉันต้องการตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ที่มันเหมือนกับเด็กๆที่เราต้องการที่จะได้สิ่งสิ่งนี้ที่เราจะได้ความรักแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆลุกโชนเป็นไฟมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้เริ่มต้นพบเจอกับคู่รักของคุณที่เป็นรักแท้ที่จะมีความสุขแล้วก็โรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ The Moon มันเป็นพลังของการรอคอย อย่างอึดอัดรอคอยอย่างคิดถึง มากๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่าลึกลับซับซ้อนหรือว่าไม่ไม่เคลียร์ไม่อะไรแบบนี้นะคะ มันกำลังจะกระจ่างไป เพราะคุณจะได้เริ่มต้นเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันจบไปแล้วปัญหาอะไรต่างๆมันเคลียร์ไปแล้วระหว่างคุณกับอะไรเก่าๆ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้มันจะเป็นการเริ่มต้น นะคะ ที่เป็นเริ่มต้นแบบคู่รักจริงๆ คุณจะได้พบเจอกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอนาคตในเรื่องราวของความสัมพันธ์มองเห็นอนาคตซึ่งกันและกัน เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อจริงจังในเรื่องของอนาคตค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย แล้วก็ The Lovers เป็นคู่รักของคุณจริงๆ ที่ว่าไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแสนไกล สุดท้ายโชคชะตาก็นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน นะคะ มันจะเป็นอะไรที่ได้เริ่มต้นจริงๆ มีใครนะคะ รอคอยการเข้ามา หาคุณแบบตั้งอกตั้งใจ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่าสัมผัสพิเศษด้วยกันทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเป็น The Lover จริงๆ เหมือนกับว่าคนที่เป็นรักแท้และคู่รักความรักเขาจะสามารถสัมผัสความรู้สึกถึงกันและกันได้ เรียกร้องพลังงานในในตัวตนของกันและกันได้ มีแรงดึงดูดนะคะ ของกันและกันได้ เท่านั้น นั่นแหละค่ะ ถึงว่าถ้าคุณไกลจากเขาแค่ไหนก็ตาม หัวใจ ความรู้สึกที่มันต้องการและก็เรียกร้องเป็นรักแท้คู่ของกันและกัน The Lovers ก็จะนำพาให้คุณกับเขามาเจอกันในช่วงเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณกับเขาจะตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วแล้วก็กระทันหันมากๆตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกัน มีความผูกพันแล้วก็มีเซนส์สัมผัสด้วยกันดีนะคะ สามารถรู้สึกถึงกันและกันได้ และคุณสองเขาก็มีคุณกับเขาก็มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ อาจจะดูไม่ออกด้วยด้วยซ้ำว่าคุณกับเขาคิดกันหรือว่าคิดกันแบบไหนหรือว่าดูคุณไม่ออกต่างคนต่างดูกันไม่ออกแต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของความคิดถึงและก็การรอคอยเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้น คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆจริงๆนะคะ และเขาถ้าเขาเข้ามาหาคุณเขาจะดูคุณไม่ออกนะคะ ว่าคุณการกระทำคำพูดหรือว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไร แต่เขาจะรู้สึกว่าเขาจะมองอนาคตแต่คุณเท่านั้น เพราะเขาจะตั้งอกตั้งใจรอที่จะมาสานความสัมพันธ์ความรักกับคุณนะคะ คนกองที่สาม ดีจังเลยนะคะ กับคำอธิษฐานของคุณที่กำลังจะเป็นจริงในเร็ววันนี้ คุณจะได้เจอ The Lovers ของคุณนะคะ รักแท้ของคุณออกมาแล้วนะคะ ออกมาสองใบด้วยนะ It's up to you ค่ะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ In the near future ในเวลาอันใกล้นี้ ในในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้เจอกับเขา The Lovers คนนี้ค่ะ แล้วก็คุณจะโอเคหรือไม่โอเค ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ It's up to you นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ In the near future นะ เพราะฉะนั้น Oracle Card ใบนี้นะคะ ก็คือ happiness นะคะ ความสุขนั่นเอง joy of life นะคะ ความสุขความรักโรแมนติก The Lovers กำลังเข้ามาหาคุณในอนาในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ขอให้เป็นภายในปีนี้เลยที่ทุกคนจะได้เจอความรักแล้วก็เป็นรักแท้จริงๆนะคะ คนกองที่สามดีมากๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน คุณจะมีช่วงเวลาแห่งความรักความโรแมนติกที่หวานละมุนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ